ที่ชัยครับก่อฐานท่าน วุฒิชัยแล้วเป็นน้องเจเจเป็นกุหลาบขาวนะครับ
โพเจริญครับ
บางนางโพเจริญแล้วเป็นเบิร์ดอากาเป็นคุณทำยุน ทำเวลาครับทำเวลา
ขออนุญาตนะครับคุณลิ้นนะครับคุณลิ้นที่มาจากอัศมาศผู้ไปล่ออยู่รถแล้วนะครับ ลิ้นที่มาจากอัศมาศผู้ไปล่ออยู่รถแล้ว สูสีลูกพี่
กำลัง
ครับพี่น้อง
ต่อต่อสายไฟครับสำหรับทีมงานโพ
จุดไหนหรือว่าท่านไหนเก็บโทรศัพท์ได้
เจริญ
ขอขึ้นในได้พันเด้อโทรศัพท์กับบดีบงามดอกแต่มันลนถงนะครับ อ่ะขอขึ้นด้วย ครับโทษติดนะครับแต่โทษโทษติดแต่ผมมีผู้รับนะครับขอขึ้นในเด้ออ่าผมเก็บได้
เอาพี่เลี้ยงถอยลงแล้วนะครับพี่เลี้ยงมันถอยลงแล้ว สาย
สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าครับโพเจริญครับ
อาจจะได้ได้พี่เลี้ยงจะได้ ลงสซา ทำเวลาหนึ่งหลายวุฒิชัยเบิกฟ้า อาโมเจริญ ขอให้งานโอ้โชคดีโพเจริญ สามสองหนึ่งไป โพเจริญ เอาหมดไป มันจะยินดีวุฒิชัย ไปอ่อนๆเลย
เอาขี่ฝาลิฟครับ รอครับสำหรับโพเจริญครับเลขกำกับ สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า ครับ รอพุนรอโพกันครับ ออกข้างปุ่นนะครับสำหรับโพเจริญครับ เอาทั้งนี้ครับ ออกทั้งนี้ครับ ออกมาแล้วครับสำหรับโพเจริญ ว่างหางเหรอครับ
ใส่หัว
โอ้ยใส่หัวแลนเลยครับ
โอ้ยเสียเวลาหลายเลย เสียเวลาเสียเวลาหลาย
อ่ารอครับ ยังสูงอยู่ครับ
เป็นจังสันละหนู
เออหกสิบแล้ว
ครับแต่ยังยืนยันเลขสามร้อยนะครับ ก้อนน้อยๆก้อนเดียวนะครับเบียดทางซ้าย
ครับหนึ่งทีมามาคุยกับปัจจัยสั่งของผู้ที่ใช่นี่มั้ย
ลงหนักนะครับโพเจริญ หนักหนักครับ
ยังทำเวลาครับ
ตามมา ตึง สามร้อยห้าคะแนน
สามร้อยห้าครับ โพเจริญ
มีปัจจัย